สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะโรคร้ายแรงที่ยังไม่มียารักษาขาด หรือว่าตอนนี้นะคะก็ยังมีผู้ที่ป่วยเป็นอยู่อย่างต่อเนื่อง ก็คือโรค HIV หรือโรคเอดส์ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้แล้วเขาอยู่ในขั้นระยะสุดท้าย จะมีใครมาสนใจบ้าง และถ้าหากครอบครัวของเขานั้นทิ้งเขาไว้ที่โรงพยาบาล ตลอดจนไม่มีญาติมาดูแลนะคะ โรงพยาบาลนั้นๆ ก็จะส่งมาที่สวนสันติธรรมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นบ้านพักฟื้นของผู้ที่ป่วยเป็นโรคเอดส์ระยะสุดท้ายค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะเขาก็มีการรับดูแลผู้ที่ป่วยเป็นโรคเอดส์ในทุกระยะเลยค่ะ ตลอดจนนะคะที่บ้านนี้ก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างค่ะ วันนี้เราจึงพาคุณผู้ชมมาที่สวนสันติธรรมบ้านกะลาลาค่ะ ซึ่งเราจะมาดูถึงการดูแลผู้ป่วยของเขา ตลอดจนมาฟังปัญหาว่าเขาประสบปัญหาอะไรอยู่นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปดูภาพบรรยากาศภายในสวนสันติธรรมแห่งนี้ แล้วก็ไปฟังเสียงของญาติแล้วก็ตัวผู้ป่วยกันก่อนค่ะ
เธอนั้นยังคอยหนีความจริงที่ทุกทน สับสนว่าชีวิตเป็นเช่นไร สิ่งที่เธอคิดไปเองว่าสักวันนั้นยังไกลไม่มีทางที่ได้พบความเป็นจริง คงเพราะเธออยู่กับทุกข์มากมาย จนลืมคิดไปว่าสักวัน สุขอยู่ไม่นานเหมือนวันวานแค่เพียงผ่าน ทุกข์ก็ไม่นาน
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องพักของผู้ป่วยที่สวนสันติธรรมแห่งนี้นะคะ ว่าเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
จะมองมุมไหนให้ตัวเอง หากเวลาที่เดินไปของหัวใจนั้นเท่ากัน แต่สุขนั้นดูสั้นเหมือนฝันไป แต่กับทุกข์เหมือนมืดมนหนทางเดินแสนเดียวดายแล้วทำไมเธอต้องใช้เวลานาน
ก็จะเป็นห้องรวมสำหรับผู้ป่วย ห้องน้ำนี้เป็นห้อง D1 D2 เนี่ยจะเป็นห้องสำหรับผู้ป่วยที่เราแยกสำหรับเวลาที่ผู้ป่วยบางคนเป็นวัณโรคนะ เราจะแยกเพื่อเหมือนทำการแยกเชื้อ เพื่อไม่ให้เกิดการติดต่อหรือบางคนที่ยังไม่มีการกินยาสำหรับ TB นะวัณโรค เราก็จะแยก
ก็ไม่นานจะเลือนหาย อยู่เพียงแค่เราให้โอกาสกับหัวใจ จะมองมุมไหนให้ตัวเอง มีไหมใครไม่เคยมีน้ำตา
สำหรับ
เพียงใช้เวลาเรียนรู้มัน
อืม
ใช่โหเสื้อผ้าไม่ใส่ พวกนี้นี่
สวัสดีค่ะ
เยี่ยมว่าเสื้อผ้า <laughs> ไม่หล่อเลย ก็แข็งแรง เยอะ มาคุยได้กับสมชาย
เป็นไงสบายดีนะครับ
ตอนมาก็นอนทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้แข็งแรงแล้วครับ
ก็เดินไม่ใช้อะไรเดินไปฟิตเนสได้เดินไปออกกำลังกาย ที่จริงก็ อย่างหลายๆอย่างเหมือนพัดลมหรือหลังคาหรืออะไรเงี้ยบางทีมันมีรั่วนะที่เราอุดหน้าฝนเพราะว่า อย่างห้องบางห้องเนี่ยเราอย่างบอกเรื่องค่าใช้จ่ายเราต้อง save สำหรับเป็นค่าอาหารหรือค่ายาผู้ป่วยมากกว่าที่จะทำพวกนี้ไอ้คือส่วนพวกนี้เราพยายามทำให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ก่อน
อืม
แต่ว่าไม่ได้ทำได้เต็มที่เพราะว่าถ้าค่าซ่อมบำรุงพวกนี้เหมือนห้องน้ำหรืออะไรนะบางทีมันเสียหายเยอะ เหมือนห้องน้ำเหมือนอะไรเงี้ยบางที ตู้ที่จริงครับ <laughs> มีฝามันก็หัก
หากว่าเธอนั้นยังคอยมีความจริง
อย่างห้องน้ำอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะ
สับสนว่าชีวิตเป็นเช่น
ก็ต้องซ่อมก็ต้องอะไร
สิ่งที่เธอคิดไปเองว่าสักวันนั้นยัง
ส่วนใหญ่ห้องน้ำทุกห้องอันนี้เสีย
อืม
พบความเป็นจริง
ว่าถ้าเป็นห้องที่ว่าผู้ป่วยแข็งแรงเนี่ยเราจะไม่ได้เข้ามาดูแลเต็มที่เพราะว่าผู้ป่วยสามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็เราพยายามให้เขา ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ที่บ้านนะเพื่อจะได้เตรียมเหมือนกลับไปที่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะต้องทำความสะอาดหรืออะไรนี้ช่วยเหลือตัวเอง แม่บอยมา แม่บอยมารับบอย ยาสำหรับไปหาหมอแล้วก็รับยา ที่นี่เราสั่งอาหารเราสั่งเป็นสัปดาห์นะมีรถกับข้าวเข้ามาส่ง
อืม
ดูสั้นเหมือนฝันไป
ทั่วไป รับผักสำหรับหมู เพราะว่าอาหารที่เราจะ ส่วนใหญ่เรางดเว้นอาหารที่เป็นของหมักของดองเพราะว่า อันนี้สุขภาพนะ ก็จะเป็นอาหารสด และส่วนใหญ่แล้วก็เป็นผัก นี่ ก็จะเตรียมอาหาร คิม ทำกับข้าว <laughs> อันนี้คนสวนทำกับข้าว ทำมื้อเที่ยง นี่ทำกินเองคิม ถัดมาก็จะเป็นห้องซัก ถัดจากห้องครัวเป็นห้องซัก
ห้องซักผ้า
ห้องซักผ้า เสื้อผ้าผู้ป่วยที่ใส่ก็จะมีแต่ก่อนนี้มันมีเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่ตรงนี้ แล้วก็บริษัทที่เขารับประกันอยู่เนี่ยบางทีเราเสียค่าซ่อมเนี่ยครั้งหนึ่ง6 หรือ 7 พัน มาทีหลังเนี่ยภายหลังเราก็เลยลดมาเหลือเป็นขายเครื่องใหญ่เพราะว่าเราไม่มีเงินสำหรับที่จะซ่อมนะเราเลยซื้อเครื่องเล็กที่ว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป มันจะมีรับประกัน5 ปีแล้วก็ได้ถูกกว่าซึ่งอันนี้ที่เห็นที่พื้นนี่เป็น เรารับบริจาคมาจากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะนี่ เขาช่วยเราเพราะเราเขียนจดหมายขอสำหรับชุดผู้ป่วยแล้วก็ผ้าปูที่นอนนะ ก็จะมีชุดผู้ป่วยที่เขาได้บริจาคให้เรามานะก็จะเป็นชุด ลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่ที่ผู้ป่วยใส่อยู่ก็จะเป็นชุด ที่ได้จากโรงพยาบาลนะเราก็รับบริจาคมาหรือเราขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็ให้การสนับสนุนเราในเรื่อง ชุดผู้ป่วยผ้าปูที่นอน แล้วก็แผ่นยางรองที่นอน อันนี้เป็นเครื่องอบผ้า ก็จะมีชุด เพราะว่าสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ที่นี่ก็จะใส่ชุดเหมือนกันนะคือสะดวกสำหรับการทำความสะอาดอันนี้เป็นเครื่องอบสำหรับฆ่าเชื้อนะ นี่มันเพื่อ อันนี้เราป้องกันสำหรับโรคผิวหนังนะก็เลยใช้มีเครื่องอบผ้าอบความร้อน ก็มีเครื่องซักผ้าที่ เครื่องเล็กนะแต่ก่อนนี้เรามีเครื่องใหญ่แล้วก็ เราไม่ไหวกับค่า maintenance เราก็เลยต้องลดเป็นเหลือเครื่องเล็ก2เครื่อง ก็มีเก็บ เครื่องมือช่างคิมไม่เรียงเลย สำหรับอาสาสมัครหรือ ผู้ป่วยที่ญาติผู้ป่วยนะที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพเวลาเดินทาง ที่ว่าเช้าจะต้องไปหาหมอเดินทางไม่สะดวกนะเพราะที่นี่ค่อนข้างเดินทางลำบาก ก็มาพักที่ห้องนี้เรามีห้องรับรอง
เป็นห้อง F2
ก็เป็นห้องสุดท้าย ก็จะมีที่นอนมีตู้เย็นอันนี้สำหรับ ชั่วคราวนะก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกอะไรมากมีห้องน้ำมีพัดลม ก็อันนี้เราตามอัตภาพ
อันนี้เป็นห้องรับรอง
ใช่
นอนได้กี่คน
ก็เรามี โดยส่วนใหญ่ถ้าญาติก็จะมา2คนนะก็จะนอนพื้นคนหนึ่งนอนแล้วเราก็มีที่นอนมีตู้เสื้อผ้า เพราะอันนี้สำหรับชั่วคราวนะแล้วก็สำหรับอาสาสมัครที่มาช่วยงานก็ มีห้องให้พัก แต่ว่าเป็นห้องเล็กๆนะอาจจะ ห้องสุดท้าย
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงของผู้ปกครองนะคะหรือคุณแม่ของผู้ป่วยที่พาผู้ป่วยมารักษาที่นี่ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะค่ะคุณแม่คะพาลูกชายมารับการรักษาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เดือนกรกฎาคม 2555 ค่ะ
และในวันนี้ที่มาก็คือจะ รับ
จะรับไปหาหมอค่ะ ไปให้หมอตรวจเลือด
แล้ว
กลับมาอีกค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ที่เนี่ย รู้สึกว่าเขาดี คือตอนที่อยู่กับคุณแม่นี่เขาจะนอน ตลอดนอนเหมือน ใครๆมาเห็นก็บอกสภาพเขาต้องเสียชีวิตแน่ๆคือผอมมากเหลือแค่น้ำหนัก38โลจุดเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ละ ค่ะ อยู่ที่นี่เดือนเดียวอ่ะพอคุณแม่มาเยี่ยมก็คือเอ้าเขาเดินได้แล้วอ่ะรู้จักสถานที่ตรงนี้ได้ไงรู้เอาจริงๆนี่คือน่าจะรู้มาจาก โรงพยาบาลเขาเป็นคนแนะนำมา ว่าให้คุณแม่พามาที่นี่ แล้วคุณแม่ก็เลยโทรเขาให้เบอร์โทรมาคุณแม่ก็เลยโทรศัพท์ติดต่อกับคุณตุ๋ย ว่าคนไข้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็นัดกันพามา ค่ะ
ดีไหมฮะมาที่นี่แล้วรู้สึกยังไง
ก็คือคุณแม่ก็เห็นบรรยากาศแถวนี้นะ <laughs> ก็รู้สึกว่าโอเคนะ เพราะเราดูจากสถานที่อะว่าสถานที่ที่นี่ดีมีต้นไม้ล้อมอะไรมลพิษก็จะน้อยคือเขาจะดีฝ่าอยู่บ้านเยอะคิดว่าเขาจะดีฝ่าที่อยู่บ้านเยอะก็เลยว่าพามาที่เนี่ยเขาคงดีขึ้น เพราะถ้าอยู่บ้านคิดว่าเขาคงเสียชีวิตเพราะตอนนั้นนี่ สภาพเขาแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนคนจะตายอ่ะ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันสนับสนุนคือถ้ามีกำลัง ก็อยากอ้อนวอนให้มาช่วยเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยลูกเราคนเดียวไง ก็คือช่วยผู้ป่วยคนอื่นได้ด้วย แต่ลูกเนี่ยถ้าอยู่กับตัวเองอะป่านนี้คงไปแล้วคิดว่า ใครๆที่ไม่เห็นสภาพเขาบอกไม่รอด
ต้องขอขอบคุณที่สวนสันติธรรม ที่ให้ผมมีชีวิตรอดทุกวันนี้ เมื่อก่อนผมเดินไม่ได้ มาทุกวันนี้เดินได้ แล้วก็ดีขึ้นเมื่อก่อนผอมยิ่งกว่านี้ ต้องถ่ายตลอดเวลา แล้วก็มีแผลที่หลัง ทุกวันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าเขาทายาให้ บราเดอร์ทายาให้ แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นมากบรรยากาศก็ดีดี <laughs> ที่บ้านมีแต่มลพิษ
ที่นี่บรรยากาศดีมาก
ดีครับ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างครับ
ตื่นเช้ามานี่ ได้ยินเสียงนกเสียงกาต้นไม้เขียว
ครับผม ครับผม
ที่บ้านทำไมถึงว่าไม่ดี
ที่ว่ามีนี่มีมลพิษเยอะ คนอยู่เยอะ
แล้ว คนอยู่เยอะแต่คนดูแลเราน้อย
น้อยมีแม่คนเดียว
มีแม่คนเดียว
ครับผม
มาที่นี่คนดูแลเยอะ
ครับผม
ต้องขอบคุณทาง
ขอบคุณบราเดอร์
ค่ะภาพบรรยากาศภายในสวนสันติธรรมแล้วก็เสียงของญาติผู้ป่วยกับตัวผู้ป่วยที่มาพักฟื้นที่นี่จนอาการดีขึ้นคุณผู้ชมก็เห็นกันไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาฟังเสียงของผู้ดูแลที่บ้านพักแห่งนี้นะคะตลอดจนการมอบสิ่งของที่ทางทีมงานรายการของเรานั้นนำมามอบให้กับที่นี่พักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
อันนี้คืออะไร
ที่นี่ก็คือออฟฟิศนะครับสำหรับบ้านกะลาแล้วก็จะมีห้องยาอยู่ที่นี่ ออฟฟิศก็เหมือนกับออฟฟิศทั่วไปนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราทำงานที่ด้านนอกมากกว่าที่ออฟฟิศ เพราะว่า สำหรับบางทีออฟฟิศนี่สำหรับบางทีมีเรื่องที่จะประชุมหรือคุยกันเล็กน้อยส่วนใหญ่เราใช้ชีวิตอยู่กับผู้ป่วยมากกว่าอยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็ห้องยาก็ อันนี้ ค่อนข้างจะ อุณหภูมินะ
ห้องยาต้องเปิดแอร์ตลอด
ก็นำเสนออันนี้
อ๋อ
มันยังอยู่ได้แล้วก็เย็น
อัน นี้แอร์รุ่นใหม่เลยป่ะอันนี้แอร์รุ่นใหม่เลยป่ะครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดนะนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะนี้เขาบอกว่าระบายอากาศได้ดี
อ๋อ อ๋อ
ก็อันนี้ตั้งแต่เข้ามาก็ได้รับการบริจาคมาอีกทอดหนึ่งนะแล้วก็
ครับ
เราก็มาติดตั้งที่ห้องนี้เพราะว่าตอนที่ให้มาก็เป็นแอร์เก่าอยู่แล้วนะยาอย่างที่ผมบอกนี่คือที่จัดอันนี้เป็นของวันศุกร์ที่12อ่ะ ก็จะมี
จัดล่วงหน้าไว้เลยได้
จัดล่วงหน้าเพราะว่า บางทีเรา ผมเนี่ยเป็นคนจัดยาบางทีผมต้องทำงานกับออฟฟิศหรือข้างนอกด้วยหรือคนป่วยด้วยเราจะไม่มีเวลายุ่งตลอดกับ
อืม
นี่ก็ ใช่
บุคลากรน้อยด้วย
ใช่บุคลากรน้อยแล้วก็เราทำงานอันนี้เราบางทีเราอย่างที่ผมบอกเราไม่ได้มีเวลาอยู่กับห้องยาทั้งวันนะ
อ่า
บางครั้งเราผมช่วยทำสวนบางครั้งผมดูแลผู้ป่วยบางครั้งพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลในกรุงเทพ
อืม
ซึ่งบางทีพาไปถึงปากเกร็ดอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช้เวลาอย่างน้อยๆ1วันหรือครึ่งวันอยู่แล้วจะมียาส่วนหนึ่งที่เป็นยาที่ต้องใช้สำหรับแช่เย็นตลอดนะเป็นยาต้านก็มีนะ เพราะว่าอันนี้ถ้าไว้ข้างนอกมันจะละลายนะ มันเป็นแคปซูลเหมือนแคปซูลน้ำ
อืม อืมไหนเปิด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 
ถ้ามันโดนอากาศร้อนมันละลายนะ
ดูดู
นี้เปิดได้ ก็นี่เป็นแคปซูลน้ำเป็นเม็ดนะ บางทีมันถ้าไว้ด้านนอกโดนอากาศร้อนยาก็จะเสียแล้วก็ละลายนะ ซึ่งก็อันนี้ เราก็ต้องเก็บรักษายาให้เขาเหมือนกันถ้าผู้ป่วยเก็บไว้ที่บ้านอาจจะไม่แช่ หรือถ้าแช่แล้วอาจจะลืมเพราะว่าเหมือนกับอ้าวกินไปแล้วสงสัยลืมอยู่ในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ที่นี่เราจะจัดให้เวลาที่เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ตลับยาที่ผู้ป่วยทานอยู่
อืม
มันก็จะช่วยสำหรับแล้วก็มีพวกครีมทาผิวสำหรับอันนี้ ยาทั่วไปสำหรับที่ต้องแช่ตู้เย็นอยู่แล้ว ยาต้านบางสูตรนะเหมือนอันนี้ขวดใหญ่ ตอนนี้ก็เป็น
เป็นแคปซูลแบบนี้
แคปซูลเหมือนกันนะแต่ถ้ามันโดนความร้อนมันก็จะละลาย
อืม
มันก็จะเปื่อยไปแล้วมันก็จะติดกันเป็นก้อนก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ เราก็พยายาม เก็บรักษายาให้ผู้ป่วยแล้วก็เวลาที่ผู้ป่วยแข็งแรงกลับบ้านเราก็จะคืนยาให้แล้วก็จะแนะนำวิธีที่จะเก็บรักษาหรือวิธีทาน เริ่มแรกก็ที่นี่เป็นบ้านของ คณะนักบวชนะ ซึ่งเริ่มก่อตั้งมานี่เป็นสำหรับบ้านเณรนะที่บ้านพักผู้ป่วยที่เราได้เห็นทีแรกเนี่ย เป็นบ้านสำหรับให้เณรนะที่สำหรับจะเข้าคณะนักบวชได้เป็นที่พักอาศัยแต่ว่าพอมาภายหลังคุณพ่อแอนโทนีนะ ได้ใช้สำหรับที่นี่เป็นเปิดสำหรับเป็นบ้านพักฟื้นสำหรับผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้ายนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรารับทุกระยะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดมี7คนนะครับรวมถึงตัว brother ตัวผมคนสวนแม่บ้าน แล้วก็ผู้ดูแลผู้ป่วยเพราะว่าทุกคนเราทำงานด้วยกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำงานอยู่กับผู้ป่วยก็ อันนี้ทุกคนทำหน้าที่ช่วยเหลือกันนะก็เลยทำให้มีเจ้าหน้าที่เพียงพอ แต่ถ้าเทียบแล้วอันนี้ถือว่าน้อยนะในการดูแลผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ผู้ป่วย 99% นะ .99 หามเปจากด้านหน้าเข้ามาที่นี่นะ
อืม
นอนรถเข็นมีรถพยาบาลมาส่ง
อืม
หรือต้องนอนเข็นรถเข็นเข้ามา อันนี้คือผู้ป่วย 99.99% ที่เข้ามาที่นี่นะ
แต่ตอนกลับบ้าน
กลับบ้านเดินกลับปกตินะไปหาหมอเดินไปปกติ
อืม
หรือนั่งรถเข็นออกไปแต่ว่าส่วนใหญ่ที่กลับบ้านเดินกลับไปนะ
ค่ะแล้วภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือบ้างไหมคะ
จากภาครัฐก็เราได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐ6 ปีนะปีนี้ปีที่7ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็ปีตกเป็นปีละ 200,000 บาทนะประมาณ 200,000 บาท
อืม
เพราะว่าจากแรกเริ่มเราได้รับน้อยมากนะปัจจุบันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็มีน้อยลงหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
อืม
ซึ่งเทียบแล้วกับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายในแต่ละเดือนอันนี้
ไม่พอ
ไม่พอนะไม่เพียงพอต่อ
ผมเป็นไม่ใช่คนไทยนะครับผมต่างชาติ มาจากอินเดีย แล้วก็ ช่วยเหลือที่นี้สำหรับ ประชาชนคนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วย ส่วนสันติธรรม ดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้ายแต่ตัวนี้ ทุกระยะที่เราดูแลอยู่ ส่วนสันติธรรมสามารถดูแลได้ บริหาร ดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์โดย บริจาค จากสังคม แล้วก็ ผมมีความหวัง ที่ ประชาชนทุกท่าน ว่า ผู้ที่ผมดูแล มาจากสังคมแล้วก็ผมมีความหวังใหญ่ จาก ประชาชน คนไทยที่นี่ว่า เขาจะ มาช่วย ช่วยบางคลาราดูแลผู้ป่วยโรคเอดส์
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นทีมงานของรายการเรานะคะที่ซื้อของมามอบให้กับสวนสันติธรรมแห่งนี้ค่ะก็จะมีทิชชู่นะคะแล้วก็มีแพมเพิร์สผู้ใหญ่แล้วก็สำลีตลอดจน ของกินของใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าน้ำยาล้างแผลแล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วก็ข้าวสารด้วยค่ะก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกท่าน ที่เห็นตรงนี้แล้วอยากให้ทุกท่านมาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ อยากค่ะ ช่วยๆกันค่ะ ช่วยๆกันคนที่แบบว่าที่เขาไม่มีทางที่เขาจะได้ตรงนี้ถ้าเรามาเขาจะดีขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ดีค่ะ
ก็รู้สึกดีมากครับวันนี้ที่ได้มาทำบุญ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะก็คือทางทีมงานของเราก็จะมอบสิ่งของให้กับทาง สวนสันติธรรมบ้านกาลาค่ะ
มอบของให้สวนสันติธรรมทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่เคยมีน้ำตา
ค่ะ
เพียงใช้เวลาเรียนรู้มัน สุขดูไม่นานเหมือนวันวานแค่เพียงผ่าน ทุกข์ก็ไม่นานจะเลือนหาย อยู่เพียงแค่เราให้โอกาสกับหัวใจ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราก็ไปชมห้องเก็บยาการดูแลผู้ป่วยแล้วก็ฟังปัญหาของที่นี่นะคะว่าเขาประสบปัญหาอะไรมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่เพียงพอกับรายได้ค่ะตลอดจนสิ่งของที่ทางทีมงานของเรานั้นนำมามอบให้กับที่นี่เราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาชมในช่วงของปุจฉาวิสัชนาและประติมากรรมฝีมือพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
วินัยของพระวินัยของโยมเนี่ยมีความสำคัญ
มีความสำคัญ
ถ้าปฏิบัติแล้วก็จะได้อานิสงส์
โอ้อานิสงส์เยอะ
อะไรบ้างล่ะครับ
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยที่พระเดชพระคุณให้ศีลไม่เมื่อกี้
แปลว่าอะไรครับ
สีเลนะสุขติงยันตินี่ไปดีมาดี
ครับ
ผู้มีระเบียบผู้มีวินัยผู้มีศีลครองใจของกายของวาจาเนี่ย ไปไหนก็อยู่รอดปลอดภัย
ครับ อ๋อ
สุขโตไปดี
ครับ
ไปดีอยู่ดีกินดีสุขโตอานิสงส์
อ๋อ ครับ
สีเลนะโภคสัมปทาจะไปค้าไปขายเนี่ยนะยังโยมอวยชัยมันค้าไม่ขายเป็นคนมีศีลมีธรรมนับตั้งแต่รู้จักกับหลวงปู่นะ
ครับ
มีศีลมีธรรมมาโดยตลอดนะทำกิจการค้าโฆษณาดังรุ่งเรืองทุกวันนี้ประกอบบริโภคทรัพย์ต่างๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อ มีคนเชื่อถือมีคนไว้วางใจ
อย่างนั้นสิ
เลยร่ำรวย
มีคนไม่อยากจะทำงานด้วยคนมีศีลเนี่ย ไม่คนไม่โกงบางทีไม่ต้องเขียนสัญญาแล้ว
ครับ
บางทีไม่ต้องมีอะไรมาประกันหรอก
ครับ
วาจาเป็นประกันเป็นผู้มีศีลนี่
อ๋อศีลเนี่ยเป็นหลักประกัน
มาก อย่างนั้นสิ
ครับ
สีเลนะนิพุติงยันติ จะนั่งสมาธิจะนั่ง วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็เข้าสู่ สมาธิเร็วนะ
ครับ
เป็นบาทเป็นเบื้องต้นใครจะไป นิพพานใครจะถึง ความเป็นแห่งอรหัตอรหันต์ได้จะต้องเป็นผู้มีศีลเท่านั้น
อ๋อสรุปว่าอานิสงส์ของศีลเนี่ย
ครับ
ก็จะให้ได้อานิสงส์อย่างนี้
ค่ะจากเมื่อตอนที่แล้วนะคะที่เราได้ฟังในช่างพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของพระพุทธรูปองค์นี้ว่ามีความปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงอย่างไรนะคะในวันนี้ค่ะเราจะมาฟังถึงเรื่องการปูกระเบื้องรวมไปถึงภูมิทัศน์รอบๆบริเวณ ที่ตั้งที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปองค์นี้กันค่ะ
หลังจากการสร้างพระพุทธรูปข้างบนเนี่ยใกล้เสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ในที่บริเวณพื้นฐานตั้งแต่บันไดขึ้นมาเลยจนถึงข้างบนแล้วก็บริเวณองค์พระเนี่ยเราจะมีการ
ครับ ครับ ครับก็ต้องมีการปูกระเบื้องอะนะฮะ
ฮะ
ปูพื้นเนี่ยลักษณะพื้นเนี่ยจะเป็นปูหินอ่อน
ครับ
นะครับแล้วตามซุ้มเก๋งจีนนี่ก็จะต้อง จะมีลวดลายมีอะไรเป็น
ครับ
คือสวยงามอะครับคือตอนนี้อยู่ระหว่างหลวงปู่กำลังพิจารณาเรื่องแบบอยู่
สวย อ๋อ
นะครับ
เรียกว่า
คือหลวงปู่ท่านจะดูของท่านเองเลยท่านจะเป็นคนเลือกแบบของท่านเองเลยนะครับ
คะ ฮะ ฮะแม้แต่หัวพญานาค
ครับ
อันนี้มาจากความคิดใคร
ความคิดหลวงปู่เลยครับ
อ๋อหลวงปู่เลยเหรอฮะ
ครับหลวงปู่ท่านออกแบบท่านอะไร
ตั้งแต่บันไดมาจนถึงหัวพญานาคนี่
ครับ ครับ
สวยมาก
ครับผม
อันนี้สวยกว่าเท่าที่เห็นมานี่สวยมากเลย
ฮะครับ อย่างเฉพาะบันไดเนี่ยหลวงปู่เป็นคนเลือกแบบเองอะไรเองเลยเป็นคนคุมการปั้นการอะไรเองเลยครับ
อ๋อ ครับ วิธีการลงสีเนี่ยเรามีช่าง
ฮะ
ของเรามา
ก็ ครับเป็นในทีมของผมนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น
อืม
นะครับมันต้องตอนนี้ต้องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะ
ครับ
สีนี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลย
ครับ
นะครับ
แต่อันนี้เห็นเฉพาะองค์ตัวอย่างนี้ก็สวยงามมากแล้ว
ครับ ครับผม
อันนี้ถ้าเทียบกับองค์จริงขึ้นมาเนี่ยคิดว่าเป็นไง
ครับ ครับ ก็ใกล้เคียงครับก็ต้องเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
ต้องเหมือนกันเลยนะ
ครับไม่
ไม่สวยกว่า
มาต้องให้สวยกว่า
ให้สวยกว่า
ครับผมเพราะไม่งั้นหลวงปู่ไม่ให้ผ่านครับ
เป็นแบบนี้เลย
<laughs> ครับผม
ภูมิทัศน์ด้านหน้า
ฮะ
โอ้โหเป็นลานกว้างมาก
ครับ
มองแล้วก็คงจะหลายสิบไร่มากอ่ะ
ฮะ ครับ
ตอนนี้จะมีการปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้เป็นการร่มรื่นของบริเวณหน้าลานพระพุทธรูปแห่งนี้
ครับผมใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เห็นหลอดไฟแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่มีสายไฟเลย
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นความคิดหลวงปู่ครับ
ครับ
คือท่านให้ติดโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเพื่อประหยัดไฟฟ้า
อืม ใช้แสงไฟฟ้าดวงอาทิตย์ธรรมชาติ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เก็บไฟไว้ใช้กลางคืนอย่างเดียว
ครับใช่
กลางคืนนี่สว่างไสวโดยไม่ต้องใช้ไฟเลยแม้แต่บาทเดียว
ฮะ ใช่ครับใช่
ทุกดวงเลย
ครับใช่ครับทั้งวัดเลยครับ
โอ้ทั้งวัดเลย
ครับผม
โอ้โหนี่ค่าไฟที่วัดนี่คงไม่ต้องแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเพราะว่าเป็นโซลาร์เซลล์ซะส่วนใหญ่
<laughs> ก็ ครับลดลงไปได้เยอะครับเพราะตรงนี้เป็นแนวคิดหลวงปู่เลยที่จะใช้พลังงานธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ
อืม อ๋อ
ตอนนี้เราก็ทางวัดนี่ติด ด้านหน้าบริเวณเนี่ยติดไปติดทั้งหมดเลยครับโซลาร์เซลล์
ทั้งหมดเลย
ครับแต่นี้โครงการยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จแล้วก็จะทั่วทั้งวัดเลยครับ
ทั่วทั้งวัดเลยโอ้โหมหาศาล
ครับ ครับผม
ประหยัดได้มหาศาล
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในตอนหน้านะคะเราจะไปดูตัวอย่างรูปหล่อขององค์พระนะคะแล้วก็ไปดูวิธีการหล่อพระด้วยค่ะ
แล้วก็
สังคมไทยของเราทุกวันนี้หากทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันประเทศไทยนะคะก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะดิฉันจึงขอฝากเรื่องนี้นะคะไปยังคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยว่าหากท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญหรืออยากจะมาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่บ้านกลาลาแห่งนี้นะคะก็สามารถเข้ามาที่สวนสันติธรรมบ้านกลาลาซึ่งอยู่ที่คลอง 11 ลำลูกกาได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือมีเรื่องราวที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถโทรมาหรือส่งเรื่องราวมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะทางรายการของเรานั้นยินดีค่ะที่จะทำตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ